สวัสดีครับ
ครับ
เจ้าหน้าที่ที่มีหน้าที่ในการจัดทำแผนแล้วก็
อ๋อไม่เป็นไรครับตอนนี้มีเวลาแล้วเนาะอาจารย์เนาะตอนนี้มีเวลาแล้ว
ท่านที่ ต้องการเขียนแบบขออนุมัติ
เป็นสีดำนะอาจารย์
โครงการของ
ครับครับขอบพระคุณครับอาจารย์ครับ
มหาวิทยาลัยมหามกุฏนะครับ ซึ่งเราได้ แนะวิธีใช้หลายคนหลายท่านอาจจะยังไม่เข้าใจ แล้วก็มีการเชื่อมโยงยุทธศาสตร์ที่ผิด มาหลายประการ
โอ้มี test ด้วยมี test ด้วยอาเซ
อันดับแรกเราก็เปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ ลักษณะก็คือเชื่อมโยง เราจะดูง่ายๆครับ
ล้างจาน
จากที่ดูง่ายๆก็คือเรา จะดูจุดเชื่อมโยงยุทธศาสตร์
สวัสดีครับเนี่ยสร้างเลย
ว่ายุทธศาสตร์ของเรานี้ อยู่ในหมวดไหนหมวดไหนเราก็ดูง่ายครับ อันดับแรกเราอยากให้มุ่งประเด็นมาที่
007ใช่ไหม
ตัวผลผลิตโครงการนะครับ ตัวนี้เป็นหลัก บางท่านบางคนอาจจะไม่เข้าใจ บางทีก็ บอกแนวดิ่งแนวดิ่งก็บางไม่เข้าใจนะครับ ก็จะดูสำเร็จ พอเรารู้ว่า โครงการของเราอยู่ในหมวดของผลผลิตไหนแล้ว เราก็มองเป็นแนวตั้งนะครับ ก็สมมุติของยกตัวอย่างของตัวนี้นะครับ โครงการ จัดทำหลักสูตรและการจัดเรียนการสอนร่วมกับสถาบันภูมิภาคอาเซียนนะครับ ซึ่งเป็นโครงการด้านผลิตบัณฑิต หรือผู้สำเร็จการศึกษาด้านสังคมศาสตร์ เราก็ดูง่ายๆครับ อันนี้ส่วนงานหลักก็จะเป็นมหาวิทยาลัย ถ้าส่วนกลางก็ไม่ต้องใส่นะครับ แต่ถ้าเป็นวิทยาเขตก็ต่อท้ายด้วยวิทยาเขตนะครับ ส่วนงานย่อยก็เป็น คณะศึกษาหรือว่าหน่วยงานในภายในวิทยาเขต ผู้รับผิดชอบโครงการอยากให้เป็นคนที่เขียนโครงการแล้วก็เบอร์โทรสามารถติดต่อได้นะครับ นโยบายรัฐบาล เราก็มาดูครับนโยบายรัฐบาล นโยบายรัฐบาลก็คือตัวนี้นะครับ มันก็จะมี3หมวดควบคุมอยู่3หมวดของ ก็คือเป็นทั้ง ผลิตบัณฑิต บริการวิชาการและทำนุจะอยู่ในนโยบายหลักใหญ่ ก็คือนโยบายสังคมและคุณภาพชีวิต เราก็ใช้ อันนี้เราอยู่ใน ผลิตบัณฑิต หรือว่าโครงการนี้มันอยู่ในผู้สำเร็จการศึกษาด้านสังคมศาสตร์ แล้วก็จะ มาอิงใช้ ตัวนี้นะครับ นโยบายสังคมและคุณภาพชีวิต อันดับที่2ประเด็นนโยบาย ประเด็นนโยบาย แล้วก็คือประเด็นนโยบายตัวนี้นะครับ ก็คือ นโยบายการศึกษา แล้วก็จะดูนะครับ นโยบายการศึกษาแล้วก็เป้าหมายเชิงนโยบาย เป้าหมายเชิงนโยบาย ผู้เรียนได้รับการศึกษาที่มีคุณภาพ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ลิงก์ลงมาเรื่อยๆนะครับ ก็จะมีตัวนี้ ก็ลองดูหัวข้อครับ วิธีใช้ไม่ยาก ถ้าเราเข้าใจ เป้าหมายการให้บริการกระทรวง บางท่านบางคนอาจจะนั้น เราก็มาดูหัวข้อเป้าหมายการให้บริการกระทรวงอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ใส่กำลังคน แล้วก็จะมีติ๊กนะครับ ในข้างๆนี้ก็จะมีติ๊กอยู่นะครับกำลังคนเห็นไหมครับ 4.1 กำลังคน
มาทำงานไหม
ยุทธศาสตร์กระทรวง ยุทธศาสตร์กระทรวงเราก็จะมาดูนะครับ ยุทธศาสตร์กระทรวงเราก็จะดูตัวนี้การจัดการศึกษานะครับ
มีคนมีเหรอ
แล้วก็ติ๊กการจัดการศึกษานะครับ ตรงนี้ข้อนี้
มีคนบอกว่า
แล้วก็แผนงานงบประมาณมาดูนะครับ แผนงานงบประมาณ ตัวนี้นะครับ แล้วก็อยู่ในแผนงานขยายโอกาสและพัฒนาการศึกษาคุณภาพการศึกษานะครับ เป้าหมายการให้บริการหน่วยงานก็จะเป็น การให้บริการหน่วยงานพระภิกษุสามเณรนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็กลยุทธ์หน่วยงาน ก็คือการผลิตบัณฑิตตรงนี้นะครับ และโครงการหลักก็คือ ตัวนี้ ผลิตโครงการก็ผู้สำเร็จการศึกษาจะเห็นได้ว่ามันจะเป็นแนวตั้งลงมาเรื่อยๆครับ ขอให้เราจับจุดตรงนี้ได้นิดเดียว ผลผลิตโครงการ แล้วก็จะเป็นแนวตั้งไปเลย เราจับให้รู้ว่า คำขอที่เราเขียนมาในข้อกำหนดหรือว่า โครงการนะครับ มันอยู่ในหมวดของ ผลผลิตไหนเราก็จะจับตรงนี้ได้การเชื่อมโยงยุทธศาสตร์ไม่ยากนะครับ ครับ ในวันนี้ก็
ภูมินับตังค์กันให้มา ถูกหวยอยู่แล้วเนี่ย
ขอแนะนำการเชื่อมโยงยุทธศาสตร์ไว้เพียงเท่านี้
ถูกหวยอยู่แล้วเนี่ย ว้า
ขอบคุณครับ